ตามที่กศน.อำเภอแม่วางได้ดำเนินการขับเคลื่อน และเตรียมความพร้อมรับการประเมินเป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โดยมีกิจกรรมที่สำคัญในรอบเดือนที่ผ่านมาดังต่อไปนี้ หลังจากการคัดเลือกศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงประจำตำบล เพื่อเป็นฐานการเรียนรู้ และศูนย์รวบรวมแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่ มีการลงพื้นที่เพื่อถอดบทเรียนร่วมกับภูมิปัญญาหรือเจ้าของแหล่งเรียนรู้ เพื่อเติมเต็มข้อมูลและองค์ความรู้ให้สมบูรณ์ทั้งในการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ รูปแบบการสร้างคนต้นแบบ ในการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต และคำนึงถึงมิติทั้งสี่ด้าน ทั้งด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และด้านวัฒนธรรม โดยกศน.อำเภอแม่วาง มีฐานการเรียนรู้ที่ได้ลงไปถอดบทเรียนมีดังต่อไปนี้ ฐานการปลูกข้าวโพดหวาน วิทยากรประจำฐานได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมทั้งในส่วนของความรู้ เทคโนโลยีการผลิตและการตลาด ปัญหาที่พบเจอในวัตถุดิบการผลิตและการควบคุมคุณภาพ ที่สำคัญเน้นให้เกิดความยั่งยืนในอาชีพ ฐานการปลูกโกโก้ วิทยากรประจำฐานได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติม ทั้งเงื่อนไขความรู้ ได้แก่การแปรรูป การตัดแต่งกิ่ง วิธีขยายพันธุ์ และการตลาด ฐานขยะลดโรค วิทยากรประจำฐานได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติม ทั้งเงื่อนไขความรู้ โดยจะต้องมีผู้รับผิดชอบในการคัดแยกขยะ รู้ตารางการจัดกิจกรรม รู้สาเหตุที่ทำให้เกิดโรคในชุมชนเป็นต้น ฐานการเรียนรู้ข้าวแตนน้ำแตงโม วิทยากรประจำฐานได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมทั้งวิธีการผลิต และกลุ่มเป้าหมายทางการตลาด ฐานสวนผักลุงรัง วิทยากรประจำฐานได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติม ทั้งในส่วนของฤดูการปลูกผักแต่ละชนิด รู้เรื่องการเก็บและบรรจุภัณฑ์ รู้กลุ่มเป้าหมายผู้บริโภค และที่สำคัญวิทยากรได้ให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ ทั้งข้อคิดและทฤษฎีต่างๆ ในการนำมาเพื่อประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอแม่วางขอขอบคุณทุกภาคส่วน วิทยากรทุกฐานที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งมาณโอกาสนี้ ขอได้รับความขอบคุณ